เห็นแล้วมึงวะ
อะโมจินเยล
ไม่ใช่ปืนกลเลยเลยวะ
กูเจอเบอร์รี่ กินปะ กูเจอเบอร์รี่กับสกาเนี่ย
เบอร์รี่เลยวะ
เบอร์รี่ ไม่รู้
เบอร์รี่ที่แปลว่าทำร้ายนั่นแหละ ได้โปรดเล่นกับกู
อะไร
บูลลี่ไง มึงบูลลี่กูแล้ว
ใครบูลลี่มึงบอกกูมา
ไอสัตว์โบทบูลลี่กู
ใครคนนั้นมันชื่อ
ไอสัตว์โบท มันชื่อโบท
ใช่โบ๊ทเหรอ ชื่อโบ๊ทเหรอวะ
เออ
ใช่เหรอ
เออ
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจ
แน่ใจมากแค่ไหน มึงแน่ใจสุดๆแล้วนะ
เหมือนมิก
โอ้ยโอ้โหโคตรดีดเลยสัตว์ เอกซ้าย อ้าว อ้าวไปไหนแล้ว
ด้านขวา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งโคตรตกใจเลยสัตว์เผชิญหน้ากันแล้วทีนี้ว่ากูพอดีกูเข้าซ้ายพอดี กูกลับมาหลบพอดีแล้วปืนโคตรดีดเลยสัตว์ แม่งยิงไม่ทันตั้งตัว จริง ที่จริงกูฆ่ามันได้ก็ได้นะแต่ว่าแบบ ยิงไม่ทันตั้งตัว
อุ้ย เสียงปืน
เฮ้ยใครอีกมีใครอีก เห็น
เสียงปืนจากไหนวะ เจอแล้ว
ไม่รู้ อยู่ไหน
ยิงกูทำเหี้ยอะไรวะ
ใครยิงมึง
ไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่กู กูอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ โอ้ยใครยิงวะมีคนอยู่หน้าที่เดิมเอกที่เดิมที่เดิมที่มึงยิงกันน่ะมันมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาละ
ตรงไหน
ยังเล่นกันอยู่ปะเล่นกันอยู่ปะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เล่นอยู่เล่นอยู่
ตาหน้าเล่นด้วยเด็ก
ได้เอกมันมาแล้ววิ่งมาแล้วเอกโอเคจัดมา
อ่าได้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  ไปเล่นกันเหนือก่อนก็ได้บอส เขาอยากใหญ่
เออเล่นกันเหนือให้เสร็จก่อน
รู้สึกกำลังมันมัน
อะไรวะอะไรวะ
ตอนแรกกูจะแยกแยะกันแล้วแต่เหนือมาพอดีก็เออเล่นกันเหนือได้
เย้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 
เออไงเหนือเป็นคนล้างพวกกูไว้สุดยอดเหนือ
กูยิ้มแก้มแตกเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แก้วแตกแล้ววะ
เออเออ
<laughs>
เออแต่ด่านนี้ก็คนไม่ได้เจอคนหลายคนเลยไอ้เหี้ยเผชิญหน้ากันแม่งปืนดีดยิ่งกว่าเหี้ยอะไร
ด่านนี้มันดี
เออแต่แบบแบบใหญ่เลย
เออแบบใหญ่จัด
เข้ามาเลยน้องสาวพี่รอรับเสมอ
กูอยากชอบรูปหน้ามึงอะโบ๊ท
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกูแข่งกันมีกูแข่งกันว่าใครเหนียงเยอะกว่ากันอยู่
<laughs> กับกูกับกูใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
เออกับมือ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วกูงงนี่หว่ามึงเอามาจากไหนไอ้สัตว์
กูเก่ง
ไอ้เหี้ยมันเก่งซะด้วย
มึงใช้ปืนอะไรดีบ้าบน
ไอ้เหี้ยเบอร์รี่ว่ะหรือสกานี่แหละแบรี่เบอร์รี่เหี้ยอย่างอะ
ใช้ปืนพก เขาเรียกว่าแบริวไอสัตว์
<laughs> เอาเหรอ
เออ
เอาใช่เหรอ
ไอปืนนั่นเขาเรียกว่าปืนแบริวไอ้เหี้ย
กู
อ๋อ
แบกูแบรี่ไปเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าปืนแบริว
เอ้าเดี๋ยวอ่านแบร์
อาร์ วาย
วาย แอล
อาร์ วาย แอลเออ
ว่า เอาแบรี่เป็นไรของของ
ปืนเนี่ยแม่งยิงใกล้ๆดี
เออไกลดีเดี๋ยวมันยิงไกลโคตรดี
เอามาดูดิไหนเอามาดูดิปืนอะไรวะ
แบรี่แบรี่อันเลนเนี่ยอะไร
ยิงเลย
เอกกระสุนกูหมด
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่าคนละปืนวะไอสัตว์หรือว่ากูยิงเอ้าก็ปืนเอกกระสุนด้วยจะหมดนายมีปืนแบรี่ไหมนายมีกระสุนปืนแบรี่
แบรี่
กูก็งงว่าไอ้เหี้ยปืน
เห็นแล้ว
ยังชอบเลยวะ
ส้นตีนแล้วว่าปืนใหม่เหรอวะไอ้เหี้ย
แบรี่
เดี๋ยวมันจะมีคนขึ้นมาป่วนพวกเรา
โอ้
กูงงตั้งแต่แรกแบรี่คืออะไร
ใครจะมาป่วน
มันลงมามันบอกแบรี่กูถามมันแบรี่คืออะไร
เอกฮิวก่อนเอกเอาเลือดไปเอกฮิวก่อนมึง
เออมาดิ
อืมผมจะเข้าไปดูพี่เอกในแมปนะฮะ
อะฮิวก่อน เอ้ยมันแยกไงวะ
ไอ้โบ๊ทไอ้สัตว์เอาเอาคืนไป
ว่า ไม่รู้มันแยกไงฮิวก่อน
เอ้า
กด
อ่ะ
มอซ้ายปะมอกลางปะ
เหรอ
control แล้วก็
ไม่รู้
control แล้วก็วางแล้วก็ทิ้งอ่ะ
ตอนนี้กูไม่มีกระสุนอะโอ้เอกเอกกูไม่ได้ถือปืน
ยิงไม่โดนเลยไอ้สัตว์
เอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งโคตรดีดสกาแหละเฮียที่ที่ที่ทำให้กูดีดอ่ะกูว่า ไม่ใช่แบรี่หรอก <laughs> มีคนอยู่มันมีอีกมีระวังเอกเผื่อมีอีก
แบรี่ กลัวทำไม
มีกระสุนแบรี่ไหม
ไม่มี
เฮียเมื่อกี้ถ้าไม่หลบไม่ตายเลยนะ
อ้าว
ไม่ใช่กระสุนแบรี่อะ
มึงมีเบนเด็กไหม
พวกมึงเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือบุคคลที่สามกันวะ
หนึ่ง
มีมีมีแบนดิตเอาวะมาดิมาเอา
เอาเอาเอาหนึ่ง ก็ไม่ต้องเอาแล้ว มันจะเต็มหลอดแล้ว
เหรอ ใช่ เออว่ะ
หลอดปั๊มอะ
ได้เวลาขับรถไถแล้วไอ้สัตว์
เนี่ยกระสุนปืนแบรี่มึง
ได้เวลาจีหอยตื้อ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 
บอส
ว่ะ
กระสุนมึง กระสุนแบรี่อะ
จริงอะ
เออ
เอ้ยมึงเรียกแบรี่ตามกูแล้วไอ้สัตว์มงเม้งว่ะ
ให้กูเรียก กูเรียกให้มึงแบบ
นี่ไง
มีเพื่อน
สลับด้านเมาส์
เหรอวะ
ความไวทั่วไป
ไม่สับแล้ว ไหนเอกไหนไหนกระสุนแบรี่
อยู่นู่น ตรงนู้น
โอเค
ฮัลโหล
ว่า
ว่า
อ๋อเปล่า
กระสุนแบรี่อะไรวะ
<laughs> เอายาป่ะบด
ไม่เป็นไร
มีสองอัน
เอามา
อยู่บนบ้านที่กูมาร์ค
กูหากระสุนแบรี่ไม่เจอเอก
อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายสุดอะ
ฝั่งไหน โอ้
ที่อยู่กับ เอ เค อะ
เอกระวัง ไหนวะ อ่ะแล้วใครยิงกูเมื่อกี้
ไม่รู้
โอ้โหกูสาดเป็นกระสุนนี่เลยกูกูได้กูใช้ปืนอะไรยิงกูใช้แบรี่ยิงได้แหละไอ้สัตว์
มึงจะเรียกแบรี่จริงๆใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้กูกูก็บอกอยู่ใครยิงกูไอ้ที่ไอ้เหี้ยนี่เนี่ย นึกว่าตรงนู้น ถ้ามันยิงไม้โคตรไกลอ่ะ
โบ๊ท
ว่า
มึงดูมินิยิงได้ทีละนัด กูจะยิงรัวให้มึงดู
คืออะไร
อุ๊ย หลงทิ้ง กูจะยิงมินิแบบรัวๆให้มึงดู
เหรอวะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย ไปเก็บของแป๊บ
เป็นปืนอ่ะ เอาแบรี่ทิ้งแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหว แม่งเหี้ยเกิน
อ๋อสลับศูนย์เล็งแบบเอียงต้องกดแอดแล้วก็กดที่ขวานะเพื่อนๆเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย
เออกลัวไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูยังไม่รู้เลย
เพิ่งรู้กันเหรอ
เปลี่ยนไอ้นี่แล้วเว้ยบอสกูกดที่ขวาเป็นไอ้นี่ละเป็นเล็งแบบกดคลิกขวาปุ๊บเล็งเลยอะ
เออ จริงเหรอ
ส่วนเล็งเออแบบกดเดินเล็งเฉยๆนั่นกูเปลี่ยนเป็นกดชิปแล้วก็กดคลิกขวาไว้ เฮ้ย
ปรับไงวะ ควบคุมอ่ะ
ตั้งค่าปุ่ม มันเล่นยากไอ้เหี้ยแบบกูกดคลิกขวาแล้วแม่ง
โอเค
กล้องไม่ขึ้น
กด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 ค้างอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึง
ใช่
โบท airdrop
เดี๋ยวปรับปรับไงอะ ปรับไงให้มันกดกด
มาปรับนอกเกมดีกว่าเพื่อน
กดค้าง โอเคกูแล้วให้มันปรับกดค้างแล้วยิงอ่ะกูไม่ชอบให้มันแบบคลิกครั้งหนึ่งแล้วไอ้นี่ เกลียด
โบท airdrop
บางทีกดค้างแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ลองกด มาลองกด เอฟ สาม ดีวะ
ทำไมวะ
ข้อความวิทยุ
เร็วเข้าระยะใกล้ใกล้กับอะไรใกล้ใกล้อ๋อมันเป็นตัวบอกเอ๊ะ นั่น
ของกูลูกกิ้งอ่ะ ตกคลิกลูกกิ้งตรงกลาง
เหรอเออกูคลิกได้ เพราะมันมีสองคลิก
ไอชี้ มึงลองกดค้างดูดิ
กั้นหายใจกดชิปนะครับ
ลองกดค้างดู
มันคืออะไรวะ
จริงมันใส่ข้อความ
อ๋อ โป่งชี้นางนางไป
ไอ้ดรอปลงไหนวะ
มันหัวพ่อมึงอะ
ไม่เห็นมีเลย ผมพูดเลยนะ
มันจะไม่มี บอกว่าบอกว่าบนหัว ล้านบนหัว เล่นอะไรเดี๋ยววะ
มีคูณสี่ไหมบอส ต้องการคูณสี่มาก
โอ้กูเจอหมวกคุณสาหมวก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 อะไรนะเบอร์สาม
หมวกคูณสาม
<laughs> อย่าพูดเลยเรียกวาย
หมวกคูณสาม
มันติด ระหว่างสกา ยู เอ็ม พี อะไรดีกว่าวะ
สักกา
ยู เอ็ม กา
โคตรที่อะไร ยู เอ็ม กา
สกามันก็ต้องดีกว่าเดี๋ยวแรงกว่านะลั่น
ใช่
เหรอ
เร็วกว่า มันกระสุนคนละเบอร์อะ
โอ้กูเจอรถแล้ว
กระสุนเก้ามมกับ จุดห้าหกกับเพื่อน
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่ใช่
ดูขนาดกระสุนดิ
เฮ้ย เอสเค
เออไป
เอส คืออะไรวะ
ขอไอ้โบ๊ทนี่มันจุดสี่เก้าของพวกเราจุด
เอส เค เอส ดีป่ะ
ดี
ดีแต่ดีดนะมันเป็น
เคาะ
ดี เอ็ม เอส อะ ดี เอ็ม อาร์ หรือ ดี เอ็ม เอส อะไรสักอย่าง
เอ้ย S S S ไม่ เอส เค เอส อ่ะ
เออนั่นแหละมาไว้เคาะ
ใช่ไง
ใส่กับกิ๊บตรงจะดีมาก
อืม
เพราะมันดีดขึ้นบน
นี่นี่
มึงอยากให้มันดีดลงล่างไหม
ไอ้สัตว์
มันกลับหัวเล่นอ่ะ มันดีดลงล่างแน่นอน
เออมือตีลังกาเล่นดิ
<laughs>
ไม่เอาดีกว่ากูมี นี่แหละ กูมีข้าวต้มแล้วไอ้สัตว์
อร่อยไหม
อร่อยดี เอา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 เอ้ยเปลี่ยนปืนไม่ทันเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไม่ทัน เฮียลนไอ้สัตว์ลนชิบหายเลย ไอ้เหี้ยโคตรลนเลยเมื่อกี้แม่งเปิดมากูแล้วกูถือนี่อยู่ แล้วกูถือแล้ววะ
กูมา
กู
ตายยังวะ
แล้วโบ้ย
ถือไอ้ M M M สองสี่อยู่ไอ้สัตว์
วู้ อุ้ย
โอ้ยเกือบแล้วกูเกือบตายรอบแล้ว ไอ้เอก ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูถือ เอ็ม สองสี่อยู่อะไอ้สัตว์แล้วกูแม่ง ยิงมันไปนัดหนึ่งอะ เกือบเกือบไปหาสวรรค์
airdrop ลงไหนวะ
ไม่รู้
เอ้ยเจอแล้ว
ลมมันโหด
บนมา
ไหน
ขึ้นมา จะไป airdrop
ไอ้ดอกวะ ไป
นู่น
มารับกู กูกำลังดูคนอยู่
มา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 ขึ้นมา
เอกหลบไปดิจิตอล อ่าพวกเรากำลังสบายจบพัน
แปะแปะ
ไม่มีคนหรอกกูว่าแถวนี้ บีบแก่อีกแล้วไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย เอกเห็นคนไหม บอทปะ
บอท ยิงไม่โดนเลย อยากได้คนสีมาก
มึง มึงขับไปเลย เดี๋ยวกูอยู่ข้างบนเดี๋ยวกูช่วยเลย มีอะไรบ้างบอกด้วย
airdrop อยู่นะ
อยู่ข้างหน้า
เจอละ
มันต้องมีคนสิวะเดี๋ยวไม่มี
ได้คูณสี่แล้ว มีอัพ เป็นอัพว่ะ
เล่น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  จะเอาสกาไปแทน โอ้โหของแต่งครบเลยทีเดียวทุกคน สิกูใจไม่ดี
ทำไมว่าเป็นไร
กำลังรอพวกมึงเล่นเสร็จไง
อ๋อ
อีกสี่สิบเอ็ดคน รวมพวกกูนะ
ไม่ไม่มันก็ไม่
โอ้ my god
ตาย อยู่คนเดียวมัน
เดี๋ยวก็ตาย
สัตว์เลยอย่าพูดเลย เดี๋ยวมึงไม่มึงดูว่ากูอยู่ว่าอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกกูกูจะเข้าไปดูยังไงวะเพื่อน
น่าสิ
นั่นดิ
กดกดกดคลิกที่ขวา แล้วกดออกเกม
โห เล่นมาตั้งนาน เพิ่งวงที่สอง
ไอ้เหี้ยแม่ง บางทีวงก็ช้าแล้วบางทีวงก็เร็ว ไม่เข้าใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กด
อยากเล่น
เอก
คุย
เอ็มสองสี่ อยากเล่น เอ็ม สองสี่
เสียงเราอะ
ไม่มี
ไม่ต้องตอแหล
เอก มีอะไรไปแลกมีอะไรมาแลกไอ้สัตว์ถามมีอะไรมาแลก
คาม
มินิ
ยู เอ็ม พี
มินิของแต่งครบ
ไหน ไหน
เนี่ย
ทุกคนดูสิครับเขาปล้นเอ็มหนึ่งสี่ผมอ่ะ ก็ดูเอา
มันมันยิงเพื่อนได้ไม่ใช่เหรอวะ
อ่ะ แถมนี่ด้วย
ได้ดิ
บดจุก
เฮ้ยจุกเลยเหรอเฮ้ยเอกเอกเอก
มึงให้ปืน แต่มึงไม่กระสุน
มีคนยิงเราวะ
กูยิงมึงอยู่เนี่ย กูไม่มีกระสุน
อ๋อลืมกระสุน
ไอ้สัตว์เอ้ย
นึกว่าใครยิงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมีเสียงแล้วกูกำลังไอ้นี่อยู่กำลังฟังเสียงอยู่อ๋อมึงยิงกูเอง
มึงเห็น มึงเห็นในแมปไหม
โอ้ ออกดีกว่ารีบปิ้งดีกว่า
บด มีคนขับมอเตอร์ไซค์มาด้านหน้า
ไหน
นั่นน่ะจากไดดอป
เห็นแล้ว อยู่ airdrop ตาย
สวย
โหมันพี่แม่นจังวะโอ้ แล้วเมื่อใส่ระบอที่มันเอาไป
ไม่ไม่มัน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 เฮ้ย
เอฟเอ็กซ้ายมือเอกเห็นไหมรีบเอาซ้ายเร็ว
เดี๋ยวเพิ่งขับมา เฮ้ยไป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  ไป ไป
airdrop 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 เร็วเร็วเร็ว กูเป็นที่อะไรกับ airdrop ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยลงโคตรตรงนู้นเอกไป เร็วไม่เห็นคน
เอารถกูอยู่ไหน
โอ้โห
โอ๊ยมาเร็ว
ไอ้ตรงนั้นที่มันตรงนั้นที่เออเราไอ้นี่บอกว่าอะไรที่เราเพิ่งจะเดินออกมาเมื่อกี้ตรงที่ระเบิดไอ้ดอก
ๆไม่ใช่
เห็นคนไหมเอก
โอ้โห
อุ้ย <laughs> ถ้าเราไปเร็วกว่านี้แล้วเราตายห่ากันเลยนะ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเอกเดี๋ยวเอ็ดขอไปหายไปแล้วตกใจแล้วก็ airdrop ไม่กี่ตรงนั้น
เฉีย
ระวังคนด้วย ระวังปีกซ้ายด้วย เอกเอกไอ้ ขับรถอะไรของมึงวะ เอ็ม สองสี่ไปซะแล้วเห็นแล้ว
ชุดลายพราง
อักอยู่แล้วอ่ะ มีอยู่แล้วไม่อยากเอา คูณสี่ทำไมไม่ค่อยมีคูณดีๆเลยวะ แม่งจะพากูตายห่าจนได้มึงอะ ตีลังกาด้วยรถอะไอสัตว์ อืมแถวนี้มันช่าง เหลือยี่สิบสองคนละเหลือยี่สิบคนไม่รวมหรอก ไปดูจากข้างบนแล้วนะฮะ เอก
แกงเล่น
มึงว่าในนี้เรามีคนไหม
ไม่รู้ วงสามแล้ว
ก็ก็ก็กลัวที่ไหนตายแล้วนะ เอ้ย เอกข้างหน้ากูมี
ไหน
นู่นนู่นบ้านบ้าน เห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหม
เออ
มันวิ่งไปข้างหลังน่าจะนู้นน่าจะข้างหน้ากูเลยนู่นนู่นตรงนู้น รอดัก เฮ้ย เอกหลังเราก็มี นู่นนู่นหลังเราก็มีหลังไอ้บ้านไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงที่เราที่กูที่กูบอกว่ามีคนน่าจะมีคนหรือเปล่า เด็ก
น็อกแล้ว
เออจัดการนะ
ตายเลยอุ้ย ไม่ดีเลย
ตรงนั้นมีคนไหม
ฉันยังคงต้องรอเธอต่อไปอีกนานไหม
<laughs> สงสารเหนือเราฆ่าตัวตายไหม
ไม่ไม่ถ่ายคลิปอยู่
ไม่เป็นไรเพื่อน
อ๋อ
ล้อเล่นไอ้ กูกำลังอ่านการ์ตูนอยู่
อ๋อ เออพวกกูตายด้วย ความนี่ ไอ้คนคนคนนู่นนู่นนู่นโคตรไกลเลยสัตว์สองห้า
ไหน
ตายแน่ตายแน่ตายแน่นี่แหละตอนนี้แหละ จังหวะนี้นะครับ
บอทหรือคนว่าไอ้สัตว์
ไม่รู้ ไม่โดนเลย
มันมันย้อยเท่าไหร่ไอ้สัตว์ปืนที่เนี่ย ยิงกันเป็นไอ้นี่เอกซ้ายเราก็มีเอกนู่นนู่นนู่น
ไหน
มันกำลังไปบ้านเก่า บ้านเราออกมา อู้สองคนไอ้สองคน มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วเผชิญเผชิญหน้ากันแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวไอ้นั่นตาย เฮ้ยเราอยู่ตรงที่แบบ
ตาย
ตายยังสวย airdrop ลงอีกแล้วเอก
ไหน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 ไป
นู่น ไปทำเพี้ยตรงนั้นมีคน
ไป
เดี๋ยวดูคนกัน ชีวิตต้องการท้าทายนะฮะไอ้ตรงนั้นมันคนที่คนไปว่าไอ้คน ไอ้นั่นตายยังเอกที่มึงยิงอ่ะเฮ้ยนู่นนู่นเห็นว่าเอกมันกำลังเดินไป airdrop ไอ้นั่นน่ะ เห็นป่ะเห็นยัง
จัดการซะเละเลย
ไหน
นู่นนู่นมันเดินไป airdrop ไอ้ตัวที่เรายิงไม่ตายตอนแรกนู่นนู่นสองห้าสองไปมันไป airdrop มันไป airdrop มันไป airdrop
ตรงไหนวะ
นี่ตามมาข้างหน้าเนี่ยไป airdrop ไป airdrop มึงขับมอเตอร์ไซค์ดิ
ไม่ไปละ
ไม่ต้องละไม่ต้องละเราเดินมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องละไอ้สัตว์ ระวังบ้านด้วย โอ้โห
เชี่ย วงไกล
ไกลสัตว์อะ เหลือหกคน
เหนือ เจ้าจะได้เล่นแล้ว
เจ้าจงดีใจ จงสรรเสริญ
อยู่ไหน นั่น airdrop ควันหาย
ควันหายเหรอ กูหลุดดิ้นเหรอวะ
ยังอยู่
ไอ้สัสเฮ้ยเงียบกันกริบเลย เงียบกริบกริบเลย
ไอ้บอส บอส บอสหลุดดิสเหรอ
เป็นไปได้
โบ๊ทกูเจอแล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูมานะ
ไปไหน
แป๊บเดี๋ยว ไป
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เด้อสวย คูณแปดด้วย บอสหายไปไหนวะ โบ๊ท โบ๊ทตรงนี้ โบ๊ทเพื่อน สัตว์เอ้ย ปรับปืนผิด โบ๊ทได้ยินเปล่า ศพกูมีคนแปด ศพกูมีคนแปด ติดแน่ๆ ไอ้โบ๊ทไอ้สัตว์
ฮัลโหล เฮียไม่ได้ยินเสียงใครเลยไม่ก็หลุดเหรอใครหลุดหรือกูหลุด
เมื่อกี้กูตายเลยตายเลย
เห็นแล้วไอ้เฮียกูเห็นกูเห็นเมื่อกี้เอง ช่วยไม่ทัน
กูปรับปืนผิดไอ้สัตว์ผิดไอ้สัตว์
เหรอ
ปรับเป็นทีละนัดทีละนัด
เข้ามาไม่ได้สัตว์ไอ้เฮียกระสุนทั้งหมดแล้วไอ้เฮียเนี่ย หาแล้วโอ้ปืนไม่มีกระสุนแล้วเอก
ไปเก็บศพกูดิเก็บศพกูดิ
ปากเลย
มีคูณแปดด้วยคูณแปดด้วย
เดี๋ยว มันมีคนอยู่อ่ะ
เอ ดับเบิลยู ก็มี ดับเบิลยู ก็มี
อยู่ไหน airdrop อ่ะ
ตรง airdrop อะ
รุย
ศพกูศพกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ตรงหลังกองฟางกองฟาง
เอกตายแล้ว
ไม่นะเอกเศร้าจริงๆ
สัตว์เอ้ยไม่เห็น
ไอ้โบ๊ทมันหลุดไม่งั้นช่วยกูได้แล้วช่วยกูได้แล้ว
เออกูหลุดจากไอ้ดิส
โอ้ยโอ้ย
กูพูดอยู่ไม่ไม่ได้ยินใครเลย มันอยู่ในบ้านนะกูไม่กล้าออก วงอยู่ตรงไหน
เออเอกแล้วตกลงทำไงให้มันไลฟ์ได้วะได้วะ เอกเอก
เออกูต้องตายแล้วว่ะเอกลาก่อน โอ้ย พี่ยกเลิกไงวะไอ้สัตว์กูจะไม่กูจะไม่พันแผล เฮีย
กด F กด F
กดไม่ได้กดไม่ติด เห็นแล้วกูเห็นคนละกูเห็นคนแล้วไอ้เฮียมึงพันแผลเร็วดิเว้ย
กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
โอเค
ได้ไหมได้
ได้ได้โอ้กูยิงใครไม่โดนเลย
เพื่อนเอกเพื่อนเอก มันไปไหนวะมันไปไหนวะ
มันล้อมกูแล้วมันล้อมกูแล้ว
กลางวงล้อมอ่ะกลางวงล้อมอ่ะแตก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 
มันล้อมกูแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวเด็กสัตว์
ชวนหน่อยเด็ชวนหน่อยเด็
ที่สองนะครับ